สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็เดินทางมาที่เมืองกาบลิสนะคะ แฟนของบีก็จะมาเตรียมนะคะ เตรียมงานให้กับลูกน้อง วันนี้ลูกน้องจะมาเอ่อทำงานนะคะ คนเดียวเป็นการเซอร์วิสใหญ่นะคะ บียังไม่เคยเห็นสวนเขานะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ บ้านเขาก็จะอยู่ข้างบนนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าเอ่อแฟนบีมาเตรียมพวกเครื่องไม้เครื่องมือ เดี๋ยว ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะได้เห็นสวนของลูกค้าไหมนะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือบ้านเขาอยู่บนภูเขาใช่ไหม ดูนะคะ ก็จะต้องเตรียมสายพานนะคะ ขึ้นมาโทนี่ <laughs> นะคะนี่ นี่ค่ะ สวนเขาอยู่ตรงนี้จ้ะเขาก็จะดูดน้ำนะคะ แล้วก็เอาลงมานะคะ ไปทิ้งที่เนี่ยค่ะ ตรงนั้นมันจะเป็นลำธารนะเพื่อนๆ โทนี่ was ist อาโซ มีหุ่น ฮะ <laughs> เอาส์เอาส์โทนี่ <laughs> หมานะคะ เวลาที่เขาเห็นกันอะ <laughs> เราจะร้องแบบนี้แหละเพื่อนๆ เป็นเรื่องธรรมดา ไหนไหน komm hier ปัว Komm hier Was ist Sitz <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะว่าเราจะได้เข้าไปดูสวนเขาหรือเปล่านะ สระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ก็พากันเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือค่ะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนอนุบาลนะ Kindergarten โทนี่ komm hier <laughs> นะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดจักรยานนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับลำธาร อืม มีต้นผักบุ้งด้วยนะนี่เพื่อนๆ ใครที่กินผักป่านะคะนี่ มีผักบุ้งด้วยกำลังอ่อนเลยนี่ แต่บีไม่เก็บหรอก ขี้เกียจทำ ช่วงนี้ผักเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันช่วงแบบ เอ่อ ผักป่าออกเนาะ เยอะมากๆเลยนะ กินแบบว่าไม่ทันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินผักอะไรเลย นี่ค่ะ นี่นะผักบุ้งนะ อันนี้เป็นต้นแก่มันนะคะ ที่เห็นเนี่ยนะ เป็นแบบนี้นะ โทนี่ โอเค Fertig เหรอ ไป โอเค เขารู้จักกันค่ะ <laughs> ตอนนี้บีก็มาอยู่ข้างหน้าบ้านดูสิเขาเล่นกันนะ <laughs> อ๋อหมา น้องหมาเขารู้จักกัน <laughs> ฮัลโหล <laughs> น่ารักมากเลย ไปจ้ะเดี๋ยว เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูสวนลูกค้านะคะ นี่ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นฤดูการปลูกดอกไม้ <laughs> นะคะ นี่สวยมากเลยนะ <laughs> น้องหมาเขาเล่นกันนะเพื่อนๆดู <laughs> นี่นะคะ แฟนของบีก็ทำงานแบบทุกวันนะเพื่อนๆ รถนี่อย่างรกเลยนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้กำลังเตรียมของให้กับลูกน้องค่ะ <laughs> ลูกน้องไม่ค่อยเรียบร้อย บ่น <laughs> นะคะ โทนี่เรามีเพื่อนเล่นแล้วนะนี่ดู <laughs> น่ารัก โทนี่ <laughs>
Das laut druckt grad.
วิวตรงนู้นสวย
Ja.
Bei dir musst du horchen, ob du das erst leiten.
มากนะ คะ เดี๋ยวจะซูม ให้ดูนะ
Jetzt nicht schon laut.
ได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ สวยมากนะคะ
So, ja, vielleicht
Ich ruf dich nochmal, oder?
Na, probieren wir mal.
Ja.
มาจากเพื่อนๆ พาชมดอกไม้ ดอกไม้สวยมากนะคะ ช่วงนี้เนาะ ดูสิ เป็นสีสัน เดี๋ยวปีหน้าบีจะต้องหามาปลูกบ้างแล้วนะคะ ดอกทิวลิปนะ สวยมาก หลากหลายสีสันนะคะ Ich will auch nächstes Jahr
Was? Tulpen.
Tulpen ja ที่นี่เขาจะเรียก Tulpen นะคะ ถ้าเป็นแบบภาษาอังกฤษก็จะเป็นทิวลิปเนาะ สวยมากค่ะ สีสัน
Wartest du da?
สวยงาม ยะ
Der Peter soll daherkommen, dass er herfindet.
โอเค <laughs> เดี๋ยวบีจะรอลูกน้องนะคะ ตรงนี้ ไปจ้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปดูสวนสวยๆจ้าโอ้ยอันนี้สวยมากนะเพื่อนๆนี่ที่บีบอกนะคะ <laughs> เมื่อกี้นะ นี่จ้ะ จะประมาณนี้ อยู่บนเขานะคะ แล้วก็จะมีทางลงไปค่ะ นี่เพื่อนๆ หมอแกน อย่าไอวิเชียน <laughs> พี่ช่วยแฟนยกของค่ะ ลูกค้าก็เลยออกมาทักทายค่ะ เดี๋ยวยังไงต้องขอไป จับมือแล้วก็ทักทายกับลูกค้านะคะ เป็นเป็นประเพณีนะคะ อึ๊บนี่จ้ะเพื่อนๆบีวิ่งไปสวัสดีลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะถ่ายความสวยงามนะคะของสวน ให้เพื่อนๆได้ดูนะ แฟนบีก็มาเตรียมนะคะ อุปกรณ์ในการเอ่อทำงานนะคะ ไว้ให้ลูกน้องนะ ลูกน้องไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแกบอกว่าวันนี้ลองดูนะคะ เป็นครั้งแรกที่ให้ลูกน้องนะคะทำงานคนเดียวนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สวยมากนะเพื่อนๆดูงานแรกก็ประทับใจเลยนะคะ ส่วนเนี้ยปีที่แล้วให้ลูกชายมา มาทำค่ะ
So?
สู้ <laughs> ขอเก็บความสวยงาม เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยนะคะ นี่จ้า ต้นนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่นี่นะ เป็นต้นเคียเชนนะคะ หรือว่าลูกเชอรี่นะเพื่อนๆ ใหญ่มาก ดอกขาวเต็มต้นไปหมดเลยนะ ก็จะเป็นสีสันนะคะของช่วงนี้เนาะดอกไม้นะคะ สวยมาก มุมตรงนี้สวยนะคะ เพราะว่าเราอะถ่ายตามแสงนะ เราไม่ได้ถ่ายย้อนแสงนะคะ ก็เลยเห็นค่อนข้างที่จะ เอ่อแสงสวยจ้ะเพื่อนๆ ผู้ชายกำลังทำงานอยู่นะ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะ ที่วีเอ่อถ่ายลงมานะคะจากเขาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆบีพามาชมสวนสวยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ได้มาทำงานนะคะ วันนี้เรามาเตรียมงานให้กับลูกน้องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าแฟนบีได้มาเช็คดูนะคะว่าลูกน้องอ่ะทำงานเสร็จเรียบร้อยดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วเนาะ เพราะว่าเราก็จะต้องไปทำธุระนะคะอีกหลายที่เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.